พื้นผนังหลังบัวที่ฐานปัด เป็นครุฑอัดยืนเหยียบ ภุชงค์ขยำหยิกขยุ้มกุมวาสุกรีกรรม กินนอนรำร่ายเทพ ประนมกร ใบระกาหน้าบัน บนชั้นมุก สุวรรณสุขเลื่อมแก้ว ประภัสสร ดูยอดเยี่ยมเทียมยอดยุคุณธร กระจังซ้อนแซมใบระกาบัง นาคสะดุ้งรุงรัง กระดึงห้อย ใบโพร้อยระเรง อยู่เหงงัง เสียงประสานกังสดาลกระดึงดัง วิเวกวังเวงใน หัวใจครัน บานทวารลานแล ล้วนลายมุก น่าสนุกในกระหนก ดูผกพัน เป็นนาคครุฑยุดเหนี่ยวในเครือวัน รูปยักษ์ยันยืนกอดกระบองกุม สิงโตอัดกัดก้านกระหนกเกี่ยว เทพเหนี่ยวเครือกระวัดหัดขยุม ชมพูพานกอดก้านกนกรุม สุครีบกุมขันงึง ในเครือวง รูปนารายณ์ทรงขี่ ครุฑาเหิน รมเจริญเสด็จยัง บัลลังก์หงส์ รูปอมรกรกรรม พระธรรมรงค์ เสด็จทรงคชสาร ในบานบัง ผนังในดูดีทั้งสี่ด้าน โอรารานทองทา ฟ้าผนัง จำเพาะมีสีด้านทวารบัง ที่พื้นนั่งดาษด้วยแผ่นเงินงาม มณฑปน้อยสวมรอยพระบาทนั้น ล้วนสุวรรณแจ่มแจ้งแสงอร่าม เพดานดาดลาดล้วนกระจกงาม พระเพลิงพรามพร่างพร่างสว่างพราย ตาข่ายแก้วปักกรองเป็นกรวยห้อย ระยาย้อยแวววามอารามชาย หอมควันธูปเทียนตลบอยู่อบอาย ฟุ้งกระจายรื่นรื่นทั้งห้องทอง